สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรหมวกฟางเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ จะมาให้ดูระบบน้ำนะครับ อันนี้เป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับ ขนาด 330 วัตต์ 2 แผงนะครับ 330 วัตต์ 2 แผง ใช้กับ ปั๊มชักนะครับ ก็วางไว้แบบนี้เลยฮะ <laughs> จริงๆมีที่คุมก็ไม่ได้คุมไว้นะ ทั้งหมด ใช้กับปั๊มชัก จริงๆปั๊มชักตัวนี้เนี่ย คือผมซื้อ มากับต่อจากรุ่นพี่เนาะ ทั้งปั๊มชัก แต่ก่อนเป็นมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ มอเตอร์ Universal เป็นปั๊มชัก ขนาด 1 นิ้วนะครับ ใส่มอเตอร์แต่ก่อนเดี๋ยวที่มาที่ไปก่อนเป็นมอเตอร์ Universal แล้วก็ แผง 330 วัตต์ 1 แผงนะครับ เพื่อใช้งาน น้ำก็โอเคก็ขึ้นดีฮะแต่ด้วยความที่แบบเฮ้ยอยากได้แบบ แรงกว่านี้อะไรเงี้ยก็ซื้อแผงมาเพิ่มอีก 2 แผงนะครับต่อ อนุกรมกันพอต่ออนุกรมกันมอเตอร์มหัศจรรย์มันก็หมุนไวพอหมุนไวปุ๊บปั๊มชักก็ ทำงานไวขึ้นก็พังเร็วขึ้น <laughs> ทั้งสปริงข้างในตัวนี้เนาะ ต่ออนุกรมกันก็เปลี่ยนมาต่อขนาน ต่อขนานก็หมุนมีแรงหมุนเยอะขึ้นนะครับแต่ก็ ไม่เร็ว แต่แรงแรงขึ้น จนสุดท้ายใช้ได้ประมาณสัก 3-4 เดือน 4 เดือนนะครับ มอเตอร์มหัศจรรย์ไหม้นะครับไหม้แบบ ขดลวดไหม้เลยเนาะด้วยสาเหตุอะไร อันนี้ยังไม่ทราบแต่คิดว่า น่าจะร้อน เพราะตากแดดอยู่แบบนี้แล้วก็ ไฟมาเข้าด้วย แล้วก็ไม่ได้มาปิดเลยนะฮะคือเปิดตลอดเลย คือแดดมาก็ทำงานก็รดน้ำไป แดดหมดก็หยุดทำงานของมันเองนะครับ ก็เลยซื้อปั๊มหอยโข่งนะ ปั๊มหอยโข่งตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ดูสเปคนะครับตัวนี้ ใช้ได้ประมาณ เนี่ยสเปคก็เป็น ยี่ห้อก็ตามนี้นะครับ24 โวลต์นะครับ15 แอมป์ กำลัง370 วัตต์นะครับ ท่อน้ำออก1นิ้วท่อน้ำเข้าก็1นิ้วนะครับ25 มิล ก็1นิ้วนะครับ ส่งสูงอยู่ที่25 เมตรนะครับ ปริมาณน้ำก็ 2.2 คิวต่อชั่วโมงนะครับ ก็ใช้ได้ 3-4 เดือนเหมือนกัน ตัวนี้ซื้อมาก็1,000 กว่าบาทนะครับ 1,800 1,500 หรือ 1,800 ผมจำไม่ได้ ก็ มีหอยโข่งตรงนี้นะ จริงๆมันมีหอยโข่งตรงนี้ เป็นแปรงถ่านนะครับ ไม่ใช่บัตเลดเป็นแปรงถ่านก็ มีหอยโข่งตรงนี้ ปรากฏว่าหอยโข่งรั่ว ก็เลยพากันเอาอย่างไงก็พังอยู่แล้วก็เอารื้อเลย หรือเอาหอยโข่งตรงนี้ออกนะครับ ก็จะเหลือแกนเพลาตรงนี้ แกนเพลาอันนี้นะโผล่ออกมา แล้วก็ซื้อพูเล่ ตัวนี้ขนาด 2 นิ้วนะครับ แกนเพลานี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ 12 มิล นะครับ 12 หรือ 14 น่าจะ 12 มิลครับ ซื้อเข้ามา ใส่พูเล่ เฮ้ยมันใช้ได้อยู่ก็เลยมาใส่ปั๊มชักแทน มอเตอร์มหัศจรรย์ที่ไหม้ไปนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ สาเหตุที่ใช้พูเล่เล็ก เนื่องจากว่ารอบค่อนข้างสูงนะครับ น่าจะ 2,000 กว่ารอบเกือบ 3,000 รอบนะ โดยปกติปั๊มหอยโข่งพวกนี้ก็ 2,850 รอบนะครับ 2,900 รอบอะไรเงี้ยนะครับ ก็มาใส่ เพราะว่าถ้าสมมุติใส่พูเล่ เท่ากับตัวนี้ก็จะ หมุนไวไงปั๊มชักก็จะหมุนไวอันนี้หมุนเร็ว หมุนเร็วแต่ตัวนี้มันใหญ่ก็เลยทำให้ตัวนี้หมุนช้า ล้อขับ ก็คือพูเล่ ตัวนี้นะครับ ขนาดพูเล่2 นิ้วคูณ ความเร็วรอบนะครับจะเท่ากับ ขนาดพูเล่ตัวนี้ คูณ x นะเราก็หาค่า x ก็คือความเร็วรอบของตัวนี้ ก็เป็นสูตรคณิตศาสตร์ง่ายๆนะ สมการก็ไม่ยากย้ายข้างแค่นั้นนะครับ เป็นปั๊มชักขนาด1 นิ้วนะท่อน้ำเข้า1 นิ้วท่อน้ำออก1 นิ้วแบบนี้เป็นการต่อที่ ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะ คือจริงๆทางน้ำออกทางน้ำดูดเนี่ยมันต้องเป็นตรงเลยไม่ต้องมีโค้งงอนะครับต้องเป็นตรงเลยก็คือจริงๆขยับปั๊มมาไว้ตรงนี้ก็นะแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็ ไปอย่างนี้มันเป็นการ เอาของที่เหลือมาทำนะครับ <coughs> ส่วนทางดูดนะครับก็ใส่ฟุตวาล์วนะหรือหัวกะโหลกนะครับ แล้วก็เอาขวดน้ำพลาสติกมัดไว้นะ คือไม่ให้มันติดดินนะครับติดดินเกินไป มันจะดูดดินเศษดินอะไรที่ก้นบ่อขึ้นมาก็ ผูกขวดพลาสติกไว้นะครับ สูบขึ้นมานะครับก็ เข้า อันนี้เราทำตาม วัสดุที่มีนะครับ ก็เลยเป็นออกมาลักษณะนี้ก็ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆนะ <laughs> ใครเห็นก็พยายามอย่าทำตามนะครับ มันมีข้อเสียก็พยายาม ศึกษาไว้แล้วก็อย่าทำตามนะครับ ต่อเข้าสายไมโคร เอ้ยไม่ใช่สาย PE นะครับ ขนาด 20 มิล นะครับ ออกมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เข้ามา โค้งไปนู่น มานี่นะครับ แล้วก็เข้าระบบนะครับ ตรงนี้ แยก2ออกไปเลย ก็คือวนรอบสระนะครับ วนรอบสระ ส่วนจะไปใส่ต้นไหนก็ มาทางนี้ก็ ใส่สายไมโครนะครับ ใส่สายไมโครต่อไปแล้วก็ใส่หัวน้ำหยดนะครับ ใส่หัวน้ำหยด แค่นั้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ใส่หัวน้ำหยดตรงนี้ ออกมาแล้วก็เป็นหัวน้ำหยดอีกตรงนึงอะไรเงี้ย ก็ โดยรวมนะครับ ถ้าเป็นพืช ปลูกห่างๆกันหน่อยอะไรเงี้ย เช่นไม้ยืนต้นพวกเนี้ยมะม่วงอะไรเงี้ยขนุนอะไรเงี้ยนะครับ ที่แบบปลูกสักห่างๆหน่อย ไม่ใช่เป็นแบบ ไม่ใช่ ถึงขั้นแบบต้องรดน้ำเป็นเช่นหอมหรือ พืชแบบประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นไม้ยืนต้นพวกนี้ก็จะเพียงพอหรือแคผักหวานอะไรเงี้ยระยะห่างเมตรหนึ่ง2 เมตรอะไรเงี้ย ก็จะเพียงพอนะครับใน เพียงพอในรอบสระเลยนะครับ เพียงพอรอบสระเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนแผงก็นี่นะฮะ เป็น แผงเนี่ยมันเป็นขนาดประมาณ30ไม่ใช่ประมาณเดี๋ยว ให้ดูนะครับ สเปคมันอยู่ไหนเอ่ย ยี่ห้อผม Sun L นะครับนี่สเปค ให้ดูสเปคแล้วกันยี่ห้อไม่นี่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ40อันนี้เป็น VOC ที่ 45.3 โวลต์นะครับ คือโวลต์ลอยกระแสลอยก็ 8.79 นะครับ 8.79 แอมป์ พอผลิตแบบอันนี้คือพูดกรณีเต็มที่เลยเนาะ โวลต์ที่แบบเอาไปใช้งานก็ 36.5 โวลต์ 8.22 แอมป์นะครับ อ๋ออันนี้เป็นแผง300 วัตต์เนาะ ส่วนตัวนี้เป็น แผง เดี๋ยวให้ดูนะครับแป๊บนึงนะ ตัวนี้เป็นแผง อ้าวไม่ใช่สักอันเลย ผมมั่วแล้วเนี่ย <laughs> ผมก็เจอแผง330วัตต์นะอันนี้แผง340วัตต์เนาะ ก็คือซื้อเพิ่มมาโอ้ จำไม่ได้อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เป็นการต่อขนานเข้าที่ปั๊มนะครับก็คือเข้าตรงเลยฮะไม่ได้ผ่านกล่องไม่ได้ผ่านอะไรสักอย่างเลยอะ เบรกเกอร์ก็ไม่มีนะฮะใส่ไปเลย ก็คือเช้ามามีแดดปุ๊บก็ทำงานไปเลยนะฮะ อันนี้ก็แผงสกปรกแหละเดี๋ยวทำความสะอาดด้วย ต่อขนานนะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบอันนี้ก็ไม่ดูแล้วกันเนาะมันยังไม่เรียบร้อย เราทำแบบ จะบอกว่ามักง่ายก็ใช่อะเนาะ ทำตามเวลาเดี๋ยวผมก็ทำต่อแล้วฮะ ทำเรื่อยๆเพราะช่วงนี้มันหน้าแล้งช่วงหน้าฝนนี่ไม่ได้ใช้งานนะ ช่วงหน้าฝนก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน แต่ เนี่ยครับมันเข้าหน้าแล้งแล้วหน้าหนาวแล้ว ก็เลยใช้งาน ให้ เหมาะสมกับ ฤดูกาลด้วยเนาะ ตอนนี้ก็มอเตอร์เนี่ยจะเปลี่ยนใหม่แล้วเพราะอีกหน่อยก็แปลงถ่านคงหมดแล้วฮะ ก็คงไม่เปลี่ยนแปลงถ่านแล้วเพราะว่าอันนี้มัน DIY มาเขาเรียกอะไรดัดแปลงมาเนาะ จากจริงๆมันเป็นปั๊มหอยโข่งเลยนะ ก็ต่อเข้าอันนี้เฮ้ยมอเตอร์มันไม่ได้พังนี่หว่าแต่ว่า แค่หอยโข่งมันปั๊มอ่ะ มันพังก็เลยเอา หอยโข่งอ่ะตัวหอยโข่งอ่ะออก แล้วก็มันก็จะเหลือแกนก็ใส่พูเล่เข้าไปมาดึงปั๊มเนี่ย DIY <laughs> ดัดแปลงมาอันนี้ก็เห็นน้อง ซื้อ มอเตอร์ เกียร์เนาะ แปลงถ่าน 1,200 บาทซื้อมันแล้วเดี๋ยวก็คงรอให้ตัวนี้ ไม่หมุนก็คงเอาปั๊ม ตัวนั้นมา เอามอเตอร์ตัวนั้นมาขับแทนนะ น่าจะแรงนะครับเป็นมอเตอร์เกียร์350 วัตต์ขับปั๊มชัก1 นิ้ว จากที่ศึกษาใน YouTube ก็โอเคว่างั้นนะครับ ก็จะลองดู นะครับ ที่ชมได้นะครับเป็นยังไงก็บอกกันได้แต่บางทีผมก็ไม่ได้มีความรู้เยอะขนาดนั้นเนาะ เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันฝากติดตาม ช่องนะครับเกษตรหมวกฟางฝากกด Subscribe กับผมครับเกษตรหมวกฟางเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ เนี่ยฮะสระมรกตจากคลิปที่แล้วเนาะมาดูกันก็โอเคทางนี้แตกนะครับได้รับบริจาคมา แต่ว่าแตก ก็ใส่น้ำได้แต่ว่า ไม่อยู่นะ <laughs> ใส่ได้แต่ไม่อยู่ คืนเดียวแห้งหมดนะครับ ตอนกลางวันนี้เต็มตอน เช้ามาตอนเย็นนี่ยังเต็มอยู่ตอนเช้ามาแห้งหมดแล้วนะ ก็เลยไม่ใช้นะครับ มาดู คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับระบบโซลาร์เซลล์ ก็ใช้ดีนะครับประหยัด เขาเรียกอะไรจะประหยัดก็เหมาะคือให้มันเหมาะสมครับถ้าสมมติไฟบ้านเข้าก็ใช้ไฟบ้านดีกว่า เสถียรกว่าใช้ตอนกลางคืนได้ตอนเย็นได้ไม่มีแดดก็ใช้ได้ แต่ถ้าเป็นโซลาร์เซลล์ก็ ถ้ามีไฟบ้านอยู่ ก็แนะนำให้ ติดแผงโซลาร์เซลล์ไปลดค่าไฟดีกว่านะครับ แต่ถ้ากรณีอย่างเนี้ยมันไม่มีไฟฟ้าเข้ามายังไม่มีไฟฟ้าเข้ามาถึงก็ เราก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการขับปั๊มนะครับ โอเคฮะ ก็คงจบเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับผม